สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Crypto Talk แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาไปดูราคาเป้าหมายของ Bitcoin ที่อาจจะเกิดขึ้นในปีหน้าหรือว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี่นะครับ จากหลากหลายสำนักแล้วก็จากมุมมองส่วนตัวของผมเองด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูกันครับว่าในปีหน้าเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ ที่ น่าจะเกิดขึ้นกับ Bitcoin เราต้องจับตามันนะฮะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ไปกด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ของ Ricco ได้นะครับ แล้วก็ ไปช่วยกันแชร์คอนเทนต์นี้ออกไปด้วยนะครับอ่าก็เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันก่อนเลยนะครับว่า ในปีหน้าเนี่ย Bitcoin เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์หรือว่ามันมีนโยบายอะไรต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นบ้างนะก็ข้อแรกเลยเนี่ยสำคัญที่สุดเลยครับว่าต้องจับตาดูครับว่า Bitcoin เนี่ยจะสามารถเป็น Strategic Reserve ของสหรัฐได้หรือไม่นะครับหลังจากที่โดนัลด์ ทรัมป์นะครับก็ใช้ประเด็นนี้เนี่ยเป็นนโยบายในการหาเสียงมาโดยตลอดนะครับจนสามารถที่จะชนะการเลือกตั้งได้นะก็ถ้าเกิดมีการดำเนินนโยบายนี้จริงนะครับ ก็ทางสหรัฐเนี่ยจะไม่ทำการขาย Bitcoin ที่ถือครองอยู่ในปัจจุบันตอนนี้ครับประมาณ สองแสน บี ที ซี ที่ ได้มาจากการยึดมาจากพวกธุรกิจผิดกฎหมายอะไรพวกนี้นะครับก็จะยังไม่ขายนะครับแล้วก็ จะทำการทยอยซื้อ Bitcoin อย่างต่อเนื่องนะครับจนครบ หนึ่ง ล้าน บี ที ซี เนี่ยภายใน ห้า ปีนะแล้วก็มีความตั้งใจนะครับว่าสหรัฐเนี่ยจะกลายเป็นเมืองหลวงของคริปโตโลกนะครับ ที่น่าสนใจนะก็คือการที่พรรครีพับลิกันนะครับสามารถที่จะครองคะแนนเสียงส่วนมากได้เนี่ยทั้งในสภาสูงแล้วก็สภาล่างเนี่ย ก็อาจจะทำให้นะครับการอนุมัติกฎหมายดังกล่าวเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายนะแล้วก็ยังมีพวกกลุ่มนักการเมืองที่ก่อนหน้านี้เนี่ยครับก็ มีการสนับสนุนนโยบายนี้อยู่แล้วนะก็ต้องดูกันครับว่าถ้าสหรัฐเนี่ยเข้าซื้อ Bitcoin จริงๆเนี่ยครับเป้าหมายคือหนึ่งล้าน บี ที ซี เนี่ยครับ แล้วจะทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยมันสามารถจะที่จะปรับตัวไปถึงไหนได้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะก็คือเรื่องของนโยบายการส่งเสริมการขุด Bitcoin ในสหรัฐนะครับก็ทางโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยก็มีการชูเรื่องของการยกเว้นเรื่องของในส่วนของภาษีนะแล้วก็สนับสนุนด้านอื่นๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเพื่อให้สหรัฐเนี่ยครับคือขึ้นมาเป็น ประเทศที่มีการผลิต Bitcoin มากที่สุดคือเขาตั้งใจว่าจะให้การผลิต Bitcoin ทั้งหมดนะครับมาอยู่ที่สหรัฐเลยทีเดียวนะก็ตอนนี้เนี่ย สัดส่วนของการขุด Bitcoin เนี่ย ยังอยู่ที่คนจีนนะแต่ว่าอาจจะอาจจะไม่ได้อยู่ที่ประเทศจีนนะคืออาจจะ อยู่ที่ประเทศอื่นแต่ว่าคนจีนเนี่ยเป็นผู้ที่เรียกว่าครอบครองการขุด Bitcoin เนี่ยครับมีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสหรัฐเนี่ยครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตรงนี้มาดูกันครับว่า นโยบายของโดนัลด์ ทรัมป์ที่มีต่อ Bitcoin เนี่ยจะเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ต้องจับตานะครับก็คือปีหน้าเนี่ยพวกบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยครับจะเข้าซื้อ Bitcoin เนี่ยเก็บเป็น Treasury หรือว่าเป็นสินทรัพย์สำรองหรือเปล่านะหลังจากที่ MicroStrategy นี่คือเขาเรียกว่าเขาเป็นผู้นำเลยครับที่บริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นเนี่ย ลงทุนใน Bitcoin ก็คือซื้อมาตลอด สี่ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ทำให้พวกบริษัทอื่นๆทั้งในสหรัฐ นะแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยในเอเชียแล้วก็ รวมถึงในไทยด้วยเนี่ยครับก็มีการเข้ามาลงทุนใน Bitcoin นะครับแต่ก็อาจจะยังเป็นบริษัทที่ ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะถ้าเราพูดถึงบริษัท Big Name นะครับที่ ลงทุนใน Bitcoin เนี่ยก็คือ Tesla นั่นเองนะแต่ล่าสุดก่อนล่าสุดวันนี้เลยครับทาง Microsoft เนี่ยก็มีการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็แล้วก็มีหัวข้อที่เกี่ยวกับว่าจะอนุมัติให้กับบอร์ดเนี่ยครับ มีการซื้อ Bitcoin เนี่ยเก็บเป็น Treasury หรือเปล่านะก็ผลออกมาเนี่ยก็คือเป็นการโหวต No นะก็ทางผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับว่าที่จะเข้าซื้อ Bitcoin นะครับอ่าคราวนี้เนี่ย ต้องดูกันครับว่าถ้าเกิดราคา Bitcoin เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเลยเนี่ย อ่ามันอาจจะทำให้บริษัทจดทะเบียนอื่นๆเนี่ยโดยเฉพาะพวกบริษัทเทคยักษ์ใหญ่เนี่ยครับ หันมาสนใจ Bitcoin บ้างหรือเปล่านะฮะก็อย่างล่าสุดเลยเนี่ย ยังมีกลุ่มผู้ถือหุ้นของ Amazon เนี่ยก็มีการยื่นเรื่องเหมือนกันนะครับขอให้ทางคณะกรรมการบริษัทเนี่ยมีการซื้อ Bitcoin นะครับ เอามาเป็น Treasury เพื่อการลงทุนเหมือนกันนะก็ถ้าเกิดว่าพวกบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยครับเข้ามาลงทุนใน Bitcoin เนี่ยก็น่าจะทำให้เกิดความตื่นเต้นแล้วก็อ่ามีแรงซื้อเข้ามาอยู่ค่อนข้าง มากขึ้นเหมือนกันนะฮะก็ลองดูตอนนี้เนี่ย MicroStrategy ก็เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับในการถือครอง บี ที ซี นะรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นบริษัทเหมืองนะอย่างเช่น Marathon Digital และกับ Riot Platform อันนี้คืออยู่ในสหรัฐนะครับเป็น เป็นเหมือง Bitcoin เพราะนั้นคือไม่แปลกครับที่เขาจะถือครอง Bitcoin แต่ว่าถ้าเกิดเรามองในแง่ของการลงทุนเนี่ยก็จะเป็น Tesla นะอันนี้คือเขาเขาซื้อเพื่อการลงทุนนะครับอ่า Coinbase เนี่ยก็อาจจะเป็นการถือครองในลักษณะของสินทรัพย์สำรองของบริษัทนะครับอ่า Block นะครับ Block ก็ มีการถือครองนะครับเพื่อเป็นสินทรัพย์บริษัทอาจจะใช้งานด้วยนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าคือมันก็มี หลายบริษัทเลยนะครับนี่ของจีนด้วยนะครับ ก่อนในสหรัฐแล้วก็ของไทยก็มีเหมือนกันนะครับ ในญี่ปุ่นอย่าง Meta Planet เนี่ยก็คืออันนี้คือเขาก็มีการซื้อ Bitcoin มาอย่างต่อเนื่องเลยนะ ดูดูกันครับว่าผู้บริษัทจดทะเบียนพวกนี้ครับ จะมีการซื้อ Bitcoin เข้าไปเพิ่มเติมหรือเปล่านะในบริษัทไทยนะครับ นะฮะดูอาจจะเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นในปีหน้าก็เป็นไปได้อีกเทรนด์หนึ่งที่น่าจับตาเลยครับนอกจากบริษัทเอกชนเนี่ยก็คือพวกรัฐบาลต่างๆเนี่ยครับจะหันมาลงทุนใน Bitcoin เพื่อเป็นหนึ่งใน strategic asset มากหรือเปล่าแล้วก็เป็นการเดินตามรอยสหรัฐนะครับที่เขาประกาศนโยบายไปก่อนหน้านี้แล้วถ้าถ้าเกิดเราพูดถึงประเทศแรกๆเลยที่มีการถือครอง Bitcoin เนี่ยเพื่อเป็น strategic asset หรือว่า reserve หรือว่าเมื่อเพื่อใช้เป็นสกุลเงิน legal tender นี่ก็คือประเทศเอลซัลวาดอร์นั่นเองนะก็เขาก็อนุญาตนะครับให้มีการใช้ Bitcoin เนี่ยในภายในประเทศได้ด้วยแล้วก็ ก็ยังมีประเทศอย่างภูฏานนะครับก็เป็นประเทศนะครับที่มีอัตราการถือครอง Bitcoin ต่อหัวประชากรสูงที่สุดนะก็คือ ทั้งประเทศเนี่ยครับมีการถือครอง Bitcoin เนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ซี เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรเนี่ยเขาก็เลยมีการเทียบออกมาครับว่าคนประชากรของปูตานเนี่ยมีสัดส่วนการถือครอง Bitcoin เนี่ยสูงที่สุดนะแล้วก็ ทางรัสเซียเองเนี่ยก็มีแนวความคิดนะครับที่จะลงทุนใน Bitcoin แล้วกันเพราะว่าคือเขาก็ถูกคว่ำบาตรจากทั่วโลกอะไรเงี้ยก็ การที่จะมาใช้ระบบการเงินปกติเนี่ยมันค่อนข้างยากก็เลยทำให้รัสเซียเนี่ยเริ่มมีความคิดนะครับที่อาจจะมีการลงทุนในบิทคอยน์ก็ได้นะเพื่อจะหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรตรงนี้นะครับ ก็เราไปดูกันครับว่ามี ประเทศอะไรบ้างครับที่ถือครองบิทคอยน์ตอนนี้ก็สหรัฐนะครับเกือบ สองแสน นะครับก็จะมีอ่าจีนนะครับจีน หนึ่งแสนเก้าหมื่น บี ที ซี เข้าใจว่าอาจจะส่วนใหญ่น่าจะมาจากการยึดแหละครับยึดจากพวกธุรกิจผิดกฎหมายอะไรพวกนี้ครับอ่าสหราสหราชอาณาจักรอังกฤษอะไรเงี้ยครับประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็มีอ่ายูเครนนะครับยูเครน สี่หมื่นหกพัน นะก็อาจจะเข้ามาเก็บนะเพื่อเหมือนเป็นสุกฉุกเฉินนะเป็น reserve asset นะครับถ้าเกิดระบบการเงินปกติมันอาจจะใช้ไม่ได้นะครับอ่าอ่าแล้วก็มีปูตานที่ผมบอกนะก็ทยอยทยอยเก็บ Bitcoin มาเรื่อยๆนะครับ มีจอร์เจียมีนิดหน่อยนะครับ อ่าเวเนซุเอลาก็มีนิดหน่อยสองร้อยสี่สิบเอลซัลวาดอร์นะครับเก็บมาหลายปีก็มีอยู่ด้วยกันประมาณเกือบๆ หกพัน บี ที ซี นะก็อันนี้เป็นภาพรวมนะครับของประเทศต่างๆนะครับที่เขามีการถือครอง Bitcoin ไว้ก็ต้องดูว่าจะมีประเทศอื่นๆเนี่ยครับเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่านะที่หันมาลงทุนใน Bitcoin นะอ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคาเป้าหมาย Bitcoin จากทางผู้เชี่ยวชาญและก็สถาบันการเงินต่างๆกันบ้างครับว่าเขามีมุมมองอย่างไรครับต่อราคา Bitcoin ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจากจาก น้อยไปมากแล้วกันนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วไปดูเป้าหมายไกลๆกันด้วยนะครับทาง VanEck เนี่ยที่เขาเป็นผู้ออกกอง Bitcoin อี ที เอฟ เจ้าหนึ่งเนี่ยก็ให้ราคาเป้าหมายในปีหน้าครับที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์ต่อ บี ที ซี อันนี้ก็ อ่าน้อยที่สุดแต่ก็ใกล้เคียงนะครับกับทางธนาคาร Standard Chartered เนี่ยให้ราคาเป้าหมายไว้นะครับที่ สองแสน ดอลลาร์นะครับใกล้เคียงกับทาง Bear Stearns ก็เป็นสำนักวิจัยจากสหรัฐนะครับก็ให้ไว้ที่ สองแสน เหมือนกันนะครับ มีนักลงทุนอย่างคุณทิมเดปเปอร์เนี่ยนะที่ อยู่ในวงการคริปโตมายาวนานเนี่ยก็ให้ราคาเป้าหมายนะครับที่ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ก็จะใกล้เคียงกับทางคุณมาร์คจัสโก้นะก็เป็นผู้จัดการกองทุน Venture Capital นะแล้วก็อยู่ในวงการคริปวงการคริปโตมานานเหมือนกันแล้วก็ให้ราคาเป้าหมาย สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ ก็จะชนกับคุณทอมลีเหมือนกันนะก็เรียกว่าเป็นนักลงทุนแล้วก็ให้ความเห็นในเรื่องมุมมองราคา Bitcoin มาหลายปีแล้วเหมือนกันเนี่ยนะก็ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์เหมือนกันนะอ่าที่จะกาวที่สุดเนี่ยก็คือ Plan B ครับ Plan B ให้ราคาเป้าหมายในปีหน้าใน ห้าแสน ดอลลาร์แล้วก็อาจจะขยับไปได้ถึง หนึ่งล้านดอลลาร์เลยทีเดียวก็ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่านะคือ Plan B เขาก็ใช้สูตร Stock to Flow Model ของเขาอะนะครับอันนี้ก็เป็นราคาเป้าหมายของ Bitcoin ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าในปีหน้านี้นะครับ มีมีแถมให้นิดนึงแล้วกันก็มีคุณโรเบิร์ตคิโยซากิเนี่ยมองว่าปีหน้า Bitcoin ก็จะไปที่ระดับประมาณ ห้าแสน ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูถึงในในปีต่อๆไปเนี่ย ก็จะมีในในปีอ่าเกือบๆประมาณปี สองพันยี่สิบแปด เนี่ยทาง Pantera Capital เนี่ยก็ให้มุมมองไปที่ หนึ่ง แสนสี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์นะฮะอาจจะดูให้น้อยแต่ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นการให้ในปีที่มันมันเป็นขาลงหรือเปล่านะครับ อ่า ถ้า ถ้าในระยะยาวไปอีกในปี สองพันสามสิบสี่ เนี่ยก็จะมีคุณฝาแฝด Winklevoss นะครับเจ้าของ Gemini เนี่ยให้เป้าหมายของ Bitcoin ไปที่ ห้าแสน ดอลลาร์นะครับ เราทีนี้เรามาดูคนที่ให้มุมมองในเชิงลบกันบ้างนะอาจจะมีมี เจ พี Morgan นะฮะที่มองว่าในปี สองพันสามสิบสี่ ราคา Bitcoin จะเหลือ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะก็อันนี้อาจจะเป็นมุมมองด้านลบนะครับ อ่ามีคุณโจเซฟสติกลิตด้วยนะครับก็คนนี้เนี่ยก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลนะให้คือให้ราคา Bitcoin ที่หนึ่งร้อยดอลลาร์นะฮะก็อันนี้ก็เป็นมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์นะก็ก็ฟังฟังเอาไว้แล้วกันนะครับส่วนคนที่กาวสุดๆนะฮะก็คือมีมุมมองที่ bullish สุดๆเนี่ยเกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ยก็คือคุณ Michael Saylor แล้วก็คุณ Cathie Wood นะครับอ่าสองคนนี้เนี่ยให้ราคาเป้าหมายของ Bitcoin ไปที่หนึ่งล้านนะของคุณ Saylor เนี่ยคือเขาไม่ได้เขา เหมือนไม่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ระบุแบบชัดเจนแต่เหมือนพูดมาว่าเร็วๆนี้ก็คือในอาจจะเป็นในในปีเนี่ยครับสองพันสอง สองศูนย์สองเจ็ดอะไรเงี้ยที่อาจจะถึงหนึ่งล้านนะส่วนคุณ Cathie Wood เนี่ยจะให้ กรอบเวลาของ Bitcoin ที่จะไปถึงหนึ่งล้านเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณปี สองพันสามสิบ นะก็คือทางคุณ Cathie Wood เนี่ยเขาจะใช้มาตรวัดนะครับก็คือเขาจะมองว่าราคา Bitcoin เนี่ยขึ้นไปประมาณครึ่งหนึ่งของ Market Cap ทองคำนะนี่เป็นวิธีการประเมินมูลค่าของทาง ARK Invest นะฮะก็อันนี้เป็นราคาเป้าหมายแล้วกันทั้งในปีหน้าแล้วก็ในระยะยาวก็ลองไปประเมินดูตาม ความเสี่ยงแล้วก็ความคาดหวังผลตอบแทนแล้วกันนะแต่เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะดูมุมมองของผมบ้างนะครับว่า อ่ามีมุมมองยังไงในในปีหน้านี้กับราคา Bitcoin นะครับอ่าครับโอเคก็อันนี้จะเป็นมุมมองของผมนะคือ การการวัดเป้าหมายของ Bitcoin จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างยากนะครับผมก็เลยเลือกใช้เครื่องมือทางเทคนิคก็คือ Fibonacci Extension แล้วกันนะครับคือมันอาจจะเป็นเครื่องมือการวัดเป้าหมายให้ดีที่สุดแล้วแหละนะทีนี้เรามาดูข้อมูลกันนะก็คือ ในช่วง ในปีปีไซเคิลที่ผ่านมาเนี่ยก็คือคือนับตั้งแต่ปี สิบแปดจนถึง จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยครับคือราคา Bitcoin เขาเนี่ยขึ้นไปทำจุดสูงสุดนะคือแถวๆนะครับ แถวๆประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์เนี่ย ถ้าเกิดมีการวัด Fibonacci Extension นะครับ มันจะไปจบที่ระดับ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตรง แนวอ่าตรงที่เป็นจุดสูงสุดเดิมก็คือแถวๆประมาณหก หกหมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้นะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ เป็นสูตรนี้เมื่อเทียบกับไซเคิลที่ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้แล้วกันนะว่าถ้าเกิดว่าใช้ Fibonacci Extension นะฮะแล้วก็ มองว่า Bitcoin เนี่ยมันจะไปถึงแนวเป้าหมายนะครับ สองร้อยหกสิบจุดแปด เนี่ยครับราคาเป้าหมายผมว่าเป็น moderate แล้วกันนะที่น่าจะเกิดขึ้นได้นะก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่ มื่นเจ็ดพันหกร้อย กว่าดอลลาร์นะฮะหรืออาจจะตีกลมๆว่า เป็น สองแสน ดอลลาร์ก็เป็นไปได้นะมันมันก็จะตรงกับมุมมองของกูรูหลายคนนะครับที่มองราคาเป้าหมายของ Bitcoin เนี่ย ในปีหน้านะครับที่ สองแสน ดอลลาร์ที่จะเป็นจุดสูงสุดของ cycle รอบนี้นะก็จากตรงนี้เนี่ย ราคา Bitcoin อยู่ประมาณ หนึ่งแสน ต้นๆนะเวลาที่อัดคลิปเนี่ยก็คือมันก็ยังพอมี upside นะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมว่าถ้าเกิดไปชนเป้าแรกนะครับที่แนว หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด เนี่ยถ้าแถวประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น เนี่ยอาจจะเป็นการย่อแรงหนึ่งรอบหนึ่งสักรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปต่อในปีหน้านะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองแบบ moderate แล้วกันนะคือเรียกว่าอยู่ค่ากลางที่มันจะมีความเป็นไปได้นะส่วนถ้า ถ้าจะเป็น worst case แล้วกันก็อาจจะจบที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับแต่ถ้าเป็นเป้ากาวแหละครับก็คือถ้ามองแบบ bullish สุดๆเนี่ยถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยมันเป็น super cycle ตามที่ผมได้เหมือนก็กึ่งคาดการณ์กึ่งอยากให้มันจะเป็นนะครับด้วยเหตุผลในเรื่องของ นักลงทุนสถาบันเพิ่งจะเข้ามาแล้วก็ได้รับการยอมรับอย่างจริงจังเนี่ยเป็นปีแรกอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่า ขึ้นแบบ bullish จริงเนี่ยมันอาจจะขึ้นถึงแนว สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหก ของ Fibonacci นะคือมันจะอยู่ที่ตรง สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์หรือจะตีกลมๆว่า สามแสน ก็ได้นะก็อันนี้เป็น bullish case นะครับ moderate case แล้วก็เป็น worst case นะฮะที่จะเกิดขึ้นกับราคา Bitcoin นะคือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยส่วนของ เป้าหมายของ Bitcoin เนี่ยครับมันก็ขึ้นอยู่กับเรียกว่า ปัจจัยแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าด้วยนะว่านโยบายต่างๆที่ผมได้เล่าไปนะครับมันจะเกิดขึ้นแค่ไหนสหรัฐจะดำเนินดำเนินการเก็บ Bitcoin เนี่ยครับเป็น Strategic Reserve ได้หรือเปล่านะก็ต้องดูกันต่อไปแล้วก็ต้องมาดูในเรื่องของ เอ็ม วี อาร์ วี ด้วยก็ดูข้อมูล on chain ประกอบกันไปด้วยนะคือถ้าเกิดว่า เอ็ม วี อาร์ วี เนี่ยมันเริ่มเกิน สามเนี่ยครับก็แปลว่ามันจะเริ่ม overheat แล้วแล้วก็โดยส่วนมากแล้วเนี่ยเวลาที่ เอ็ม วี อาร์ วี เนี่ยครับขึ้นไปเกิน สี่ หรือ ห้า เนี่ยในช่วงพีคเนี่ยครับก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องมีการถอยออกมาก่อนเหมือนกันนะก็อันนี้ก็เป็นเป้าหมายในปีหน้าครับก็ลองดูไว้เป็นเป็นแผนในการลงทุนนะก็ยังถือว่ามี upside ที่จะลงทุนได้นะครับสำหรับ Bitcoin ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าคนที่เข้ามาซื้อตอนนี้ก็คือ ต้นทุนก็ค่อนข้างจะสูงกว่าคนอื่นนะแต่ยังมีมี upside อยู่เพียงแต่ย้ำอีกทีนะครับว่าต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่าคนอื่นนะครับก็อันนี้ก็เป็นมุมมองแนวโน้มของ Bitcoin ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้ารวมถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ Bitcoin ด้วยนะก็ เนื้อหาคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้ใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะครับสามารถที่จะไปกด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของ Ricco ได้นะฮะแล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยแล้วกันนะครับก็ ยังไงเนื้อหาวันนี้ก็จบเท่านี้นะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่ครับในรายการ Crypto Talk นะก็จะมาพูดถึงแนวโน้มของตลาดคริปโต ในมุมมองที่น่าสนใจนะครับก็คลิปนี้ยังไงครับก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ